สวัสดีครับพวกผมในช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูเมลอนอีกนะครับ อันนี้ก็ สิบห้า วันนะครับผม สิบห้า วันหลังการผสมเกสรนะครับ มาดู ลูกจะโตขนาดไหนนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งให้น้ำเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานนะครับผมชั่งได้ น้ำหนัก หนึ่งลูกนะครับสองกิโลกรัมนะครับผมสองกิโลกว่านะครับนี่นะครับ ลูกเนื้อค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ ไทเฮานะครับผม นี่นะครับ ก็จะทำการห้อยลูกนะครับผม นี่นะครับ ห้อยลูกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ยังห้อยไม่เสร็จนะครับ ก็เหลืออีกเยอะเลยนะครับผม ช่วงกลางวันนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็ทำให้ใบ ใบเหี่ยวนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะ รกนะครับ ปลูก ถี่กันมากเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ ไว้สองลูกต่อหนึ่งต้นนะครับ นี่ลูกที่หนึ่ง นี่ลูกที่สองนะครับ ร่องด้านข้างนะครับ ก็ ลูกขนาดจะโตกว่านะครับ ด้านในนะครับ เพราะว่าได้รับแสงมากกว่า ด้านในนะครับ อันนี้หนึ่งลูกสองลูก นี่ไว้สองลูกนะครับ ก็จะปลูกอยู่สามสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละสายพันธุ์นะครับ อันนี้สองลูกนะครับ ลูกละ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็น ขอบโรงเรือนนะครับ เป็นพันธุ์แสนดีนะครับ ไม่แสนดีก็แสนหวานนะครับสองสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นพันธุ์ตาข่าย ลูกสีเขียวนะครับ น้ำท่วมนะครับ อุ้ย เดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ดินเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวล้วนนะครับ เวลาให้น้ำค่อนข้างที่จะแฉะนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ ลูกลายนะครับ เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ นี่นะครับ ลักษณะก็ จะคล้ายๆกับมะละกอนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็จะปลูกปะปนกันไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็เอาไว้สองลูก ต่อหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพาไปดูแตงโมนะครับ โอ้ยนี่ทุเรียนนะครับผม ทุเรียนค่อนข้างที่จะรก มาดูแตงโม นี่นะครับ แตงโมนะครับ แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ นี่นะครับ แตงโมนี้ก็น่าจะได้อายุประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะครับผม โอเคครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องการเกษตรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับเมลอนนะครับโรงเรือนนี้นะครับ อีกหนึ่งเดือนนะครับ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับผม นี่นะครับ